ครับ
วันนี้พี่เอารถมาจอดขาย
ครับใช่ครับ
อ๋อ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเอ็ด
แล้วไอ้พวกที่ผมทำมาเนี่ยที่ผมทำมาพวกที่มันไม่เดิมเนี่ยมันจะมีผลต่อราคาไหมครับ
สายพ่วงแบตรอไว้เลย
ครับ
อันนี้คือไม่กระชากแน่ๆนะพี่
เอาไปช่วยคันอื่นครับ
พี่โจ้มีราคาที่ตั้งใจอยากจะขายเท่าไหร่คะ
ผมอยากได้ประมาณสักสองแสนนะครับ ครับ
ถ้าต่ำกว่าสองแสนพี่โจ้ขายไหม
ถ้าไหวก็น่าจะอยู่ที่ประมาณแสนเก้า
ถ้า สิบเจ็ดห้า แล้วไปเก็บงานเก็บงานถ้าคนละครึ่งทางได้ไหมสิบเจ็ดจบไป
ถ้าเกิดไม่ได้สิบเจ็ดห้าผมก็น่าจะยังไม่ดูคันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะพบกับคุณนายรัตน์ดันทุกเคสอีกแล้วนะคะเป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะและเช่นเคยวันนี้คุณนายรัตน์ก็อยู่ที่ carsx สาขาอ่อนนุชนะคะ carsx ของเรานะคะมีด้วยกันเก้าสาขาค่ะสาขา carsx อ่อนนุช carsx สาขามีนบุรี carsx สาขาร่มเกล้า carsx Honda Certified นะคะสาขาพระประแดง carsx Premium นะคะอยู่บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะและ carsx จังหวัดระยองนะคะมีด้วยกันสองสาขานะคะ carsx สาขาพานทองและ carsx สาขาอมตะนครค่ะ carsx จังหวัดระยองนะคะและสาขาที่เก้า carsx จังหวัดนครปฐมค่ะท่านใดใกล้ที่ไหนนะคะสามารถเข้าไปชมรถได้เลยนะคะที่สาขานั้นๆนะคะหรือท่านใดไม่สะดวกอยากจะเข้ามานะคะชมรถที่มีมากกว่าสามร้อยคันนะคะสามารถเข้ามาได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์เอ็กซ์ ดอท อินโฟ นะคะระบบของเว็บไซต์นะคะจะสามารถทำการเปรียบเทียบรุ่นได้ด้วยนะคะและคำนวณค่างวดให้กับคุณลูกค้าได้เลยค่ะและท่านใดที่อยากจะขายรถนะคะสามารถส่งรูปและรายละเอียดมาให้คุณนายประเมินราคาสูงสุดได้ที่นี่ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเรามาดูกันว่าจะมีลูกค้าท่านไหนนะคะเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าเทรดอินกันบ้างไปชมกันนะคะมีลูกค้านะคะเข้ามาจอดที่จุดรับรถวันนี้เราไปดูกันนะว่าลูกค้าเอารถอะไรมาขายแต่เห็นแวบๆเป็นน้องขาวอวบสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะขออนุญาตเสียบ ไมค์นิดนึงวันนี้พี่เอารถมาจอดขาย
ครับ ครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วมองหารถคันใหม่ด้วยไหมคะพี่
ใช่ครับผมดูเป็น New X ไว้
อ๋อดูเป็น MU-X จะบอกว่า
ครับ
CarX เรา MU-X เยอะมาก
ครับ
อ๋อแล้วพี่รู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
พอดีผมขับรถผ่านนะครับผมก็เลยเห็น
อ๋อผ่านที่นี่ทุกวันแสดงว่าบ้านพี่อยู่แถวนี้
ครับทุกวันครับ ใช่ครับอยู่แถวนี้
ขออภัยกับพี่พี่อะไรคะ
ครับ โจ้ครับ
อ๋อพี่โจ้ก็คือซื้อคันนี้มาตอนนั้นซื้อเป็นมือหนึ่งหรือมือสองคะพี่แต่ดูแล้วน่าจะมือสอง
ครับ เออ ครับใช่ครับ
อ่ารู้ไหมว่าเพราะอะไรถึงรู้ว่ามือสอง
สภาพรถครับ
ไม่ใช่
<chuckles>
รู้เพราะว่ามีกรอบป้ายของ dealer ท่านอื่น <laughs> พี่ทำไมอยู่แถวนี้ถึงไม่นึกถึง
ครับ <chuckles>
CarX
ก็ CarX เพิ่งมาเปิดตรงนี้ครับผมเพิ่งเห็น <chuckles>
จริงเหรอ
ครับ
จะบอกว่าตรงนี้เราเปิดมาสิบกว่าปีแล้วนะแสดงว่าป้ายไม่โดดเด่นใช่ไหม
<chuckles> ครับใช่ครับ
จริงเหรอ
ครับ
ต้องปรับปรุงหน้าร้านยังไงพี่
ให้ป้ายมันใหญ่ๆ
อ๋อเหรอ
ครับ
พี่ขับไปขับมาไม่เคยเห็น
ไม่ได้สังเกตเพราะมันมันอยู่ช่วงคอสะพานพอดีครับ
อ๋อเราก็เลยพลาดที่จะเจอกัน
ครับใช่ครับ
แล้วแล้วอะไรทำให้พี่เห็น
เห็นมีรถจอดเยอะขึ้นนะครับผมก็เลย
อ๋อจริงดิ
เข้ามาดู
พี่โจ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 
โจ้ครับโจ้
โจอ๋อจริงโจอย่างนี้เนาะพี่เนาะอ่าโอเคนี่รถขับมาแบบร้อนๆเลย
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
พอดีมันเหลืออีกประมาณสองงวด
เหลือสองงวดคือผ่อนหมด
ครับ ใช่ครับ
อ๋อตอนนั้นพี่ผ่อนกี่ปีคะ
ผ่อนห้าปีครับ
อ๋อผ่อนห้าปี
ครับ
ได้เลยพี่โจแล้วก็อยากจะขายคันนี้
ครับใช่ครับ
แล้วก็ turn เป็น MU-X
ใช่ครับ
อ่าโอเคพี่โจปัจจุบันทำอะไรอะคะถึงอยู่แถวนี้
เป็นพวกอาชีพค้าขายครับธุรกิจส่วนตัว
เอออาชีพค้าขายธุรกิจส่วนตัว
ครับ
แล้วพี่ค้าขายแต่ว่าซื้อรถเก๋งเหรอไม่ได้ซื้อเป็นพวกปิกอัพอะไรอย่างนี้เหรอ
อืม ไม่ครับ
อ๋อเหรอแสดงว่าค้าขายมีหน้าร้าน
ครับมีครับ
อ๋อ แล้วชอบซีวิกตัวนี้เพราะ
สวยครับ
สวย
ครับ
รุ่นนี้รุ่นนี้เป็นตัวไฟแปดเหลี่ยมตัวไฟสุดท้ายด้วยเนาะตัวสุดท้ายเป็นตัว
ใช่ครับครับตัวตัวตัว สุดท้าย
minor change อ่าของพี่ปีอะไรคะพี่โจ
ครับ ปีสองพันสิบเอ็ดครับ
ปีสองพันสิบเอ็ดอืมพี่ขออนุญาตดูรถพี่โจนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ ครับได้ครับได้ครับ
พี่โจตอนนั้นที่พี่ออกรถเนี่ยรถคันนี้ body สวยไหม
สวยครับสวย
อ๋อดูรถเป็น
เป็นครับ
อ๋อดูรถเป็นด้วยนะพี่โจเนาะแต่สติกเกอร์หายหมดแล้วเนาะ
ครับ
แล้วสติกเกอร์หายไปว่าอะไร
ทำสีมาแล้วครับ
อ๋อรถทำสีมา
ครับ
อ่าแต่ body ยังสวยอยู่
ครับ
อ๋อ พี่โจแต่แล้วว่าฝากระโปรงเนี่ยจาก sealer เนี่ยไม่ใช่ sealer เดิมละ
ครับใช่ครับ
เนาะ
ครับ
อันนี้พี่โจรู้
รู้ครับ
อ๋อรู้แต่ว่ามองว่าเอ้ยฝากระโปรงมีโดนมาอะไรมันเล็กน้อยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ขออนุญาตแบบให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ดูว่า sealer ไม่เดิมเป็นยังไง
ครับได้ครับ
นะคะรอย sealer ทั้งหมดเนี่ยไม่เดิมเล็กๆน้อยๆวิธีการหาก็คือเห็นไหมมีสีเลอะบางทีจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยทำให้เรารู้ได้ฝากระโปรงก็คือนะคะเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะแต่เรียกว่าซีลมาใหม่คือ sealer ทำมาใหม่เป็นเทคนิคให้กับเพื่อนๆ
ครับ ครับ
ที่ซื้อรถยนต์มือสอง
ครับ
นะพี่โจ้เนาะปกติห้องเครื่องพี่โจ้ล้างบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยได้ล้างครับ
ไม่ค่อยได้ล้างเนาะ
รถ คันนี้จอดมันไม่ได้ขับนานแล้ว
พี่โจ้ใช้เองหรือแฟนใช้ปกติอ๋อใช้เองเลยอันนี้ตอนที่ได้มาไปโหลดไปอะไรไหมพี่
ใช้เองครับใช้เอง ไปโหลดมา
ไปโหลดมามีโหลด
ครับ ครับ
ตัดสปริงหรือว่า
เปลี่ยนเป็นไอชุดโช้คสี่ต้นครับ
อ๋อเปลี่ยนโช้คเลยนะคะซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเริ่มมีน้ำมันซึมๆนะพี่โจ้เนาะ
ครับ ครับใช่ครับ
ขายดีกว่าเนาะหลายปีแล้วเพราะปีสิบเอ็ดแล้วเนาะ
ครับ ใช่ ครับ
อันนี้ปีสองพันยี่สิบห้าก็สิบสี่ปีแล้วพี่
ครับใช่ครับ
ลูกโตแล้วปกติห้องเครื่องนะพี่โจ้เราล้างมันจะได้เป็นการบำรุงเครื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โจ้
ครับ
ปกติพี่โจ้ระบบไฟมีไปทำอะไรมาไหมพี่
อ๋อไม่มีครับ
จริงเหรอนี่คือเดิมมาจากที่ซื้อแต่ห้าปีที่แล้วเลยใช่ไหมแล้ว
ครับก็มีเดินพวกไอ้ด้านในนิดหน่อย
อ่า
มีเครื่องเสียงนิดหน่อย
นะคะเพราะว่าดูสายแล้วเนี่ยมันมีการใส่สายที่แบบเพิ่มกำลัง
ครับพวก ครับเครื่องเสียง
นะคะแสดงว่าพี่โจ้เขาไปติดเครื่องเสียงมาเพราะตัวนี้จะไม่ได้เดิม
แล้วไอ้พวกที่ผมทำมาเนี่ยที่ผมทำมาพวกที่มันไม่เดิมเนี่ยมันจะมีผลต่อราคาไหมครับ
เดินสายติดเครื่องเสียงในรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตอนนั้นติดเครื่องเสียงมาเท่าไหร่พี่
ใช่ครับใช่ครับ ประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่นครับ
สี่หมื่นห้าหมื่นแล้วพี่โจคิดว่าแบบตอนนั้นติดมาก็เท่ากับห้าปีพอดีเนาะเพราะเหลืออีกสองงวด
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
จริงๆก็บอกก่อนว่าเครื่องเสียงที่ติดรถมาเนี่ยมีผลกับราคาไหมก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าพี่ติดมาห้าหมื่นอาจจะได้แบบสักห้าพันอะไรแบบเนี้ย
ความว่างเปล่า ที่เต็มไปด้วยน้ำตา
ต้องบอกก่อนว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบอายุมันจะเร็วเหมือนมือถือพี่ตอนที่พี่ซื้อมาห้าหมื่นพอผ่านไปห้าปีเนาะก็เหลือหมื่นเดียวอะไรอย่างเงี้ยลักษณะเดียวกันแต่ว่าถือว่าคุ้มแล้วพี่
ครับ
นะคะแล้วพอพี่ติดเครื่องเสียงแล้วรอบการเดินอะไรอย่างเงี้ยปกติไหมมีการไฟกระชากอะไรไหม
ปกติครับปกติ
อ๋อคือติดตั้งดีเนาะ
ครับ
ไม่มีกระชากเลย
ครับไม่มีไม่มี
ไม่ได้ขายของนะพี่
ไม่ได้ขายครับไม่ได้ขาย
หยอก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 โอเคอันนี้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเนี่ยพี่โจ้ใส่มาเองป่ะ
<laughs> ไม่ครับมาตอนซื้อครับ
มาจากรถล้อนี้คือเป็นล้อเดิมหรือว่า
ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนมาครับ
พี่โจ้เปลี่ยนมา
ครับใช่ครับ
ยางปีสัปดาห์ที่สามสิบเก้าปีที่ยี่สิบสาม
ครับ ครับ
ก็คือเปลี่ยนล้อกับยางพร้อมกันแม็กเก่าของที่ติดรถเอาไป
ครับ
turn
ใช่ครับ
อ๋อตอนนั้น turn ได้เท่าไหร่พี่จำได้ไหม
ประมาณห้าพัน
อ๋อห้าพันตอนนั้นตัวนี้ของพี่เดี๋ยวนะขอดูนิดนึงของพี่เป็นรุ่นอะไรเป็นตัว อี แอล เพราะรุ่นนี้จะมีรุ่น S ใช่ไหมคะรุ่น S แล้วก็ตัว
ครับ
อี แอล เนาะ
ครับ
นะคะโหลดนี่พี่เจอหลุมเจออะไรปักปักไหม
มีบ้างมันก็
แต่ชอบ
ครับชอบ
จริงๆรุ่นนี้มันเกาะถนนอยู่แล้วนะพี่โจ้
ครับ
ทำไมถึงอยากจะแบบไปโหลดอีกอะ
ให้มันดีขึ้นนะครับ
เออให้มันดีขึ้นคือว่าชอบแบบเกาะเกาะถนนเหรอคะพี่
ครับ เพราะ
อ๋อ
ผมว่าใช้ความเร็วด้วย
ขับความเร็วสูงสุดพี่โจ้ขับเท่าไหร่
ประมาณสองร้อยยี่สิบ
โอ้ยจริงอะ
ครับ
ซุปเปอร์แมนหรือเปล่าพี่
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
พี่เอาซีวิกคันนี้ขับสองร้อยยี่สิบถามจริง
ครับ
นี่พี่เป็นนักแข่ง Fast and Furious หรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย
สองร้อยยี่สิบนี่ไม่ธรรมดานะพี่
มัน มันก็ไหลมาขึ้นไปเรื่อยๆครับมัน
จริงเหรอ
ครับ
คือกดแบบมิดไมล์เลยใช่ไหม
มันก็ไหลขึ้นไปตามเท้าเท้าเลยครับ
ตอนนั้นมีคนนั่งไหมพี่หรือเขากระโดดลงหมดแล้ว
มีครับ นั่ง
อ๋อนั่งนั่งอยู่ตอนนั้นไปกับใครคะ
ครับ ไปกับน้องครับ
ไปกับน้องน้องผู้ชายแน่เลย
ครับ ครับ
มันมากพี่เหยียบไปเหยียบไป
คุณนายอยากลองนั่งไหมเดี๋ยวผมพาลองนั่งสักรอบหนึ่ง
คือของรัฐอะแขวนหลวงปู่ทวดรัฐคิดว่าหลวงปู่ได้กระโดดลงก่อนรัฐ
หลวงพี่ตามมา หลวงพี่ หลวงพี่
<laughs> หยอกกับพี่หยอกหยอกหยอกเป็นคนที่แบบมีหลวงปู่ทวด
ครับครับครับ ครับ
เพราะว่าเป็นคนใต้ก็เลยมีหลวงปู่ทวดในการแบบนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่มีไหม
มีครับ
พี่นับถือหลวงปู่อะไรคะ
หลวงพ่อเผือกครับ
หลวงปู่เผือกจังหวัดอะไรพี่โทษที
วัดกิ่งแก้วครับ
เออเปิดฝาท้ายแป๊บนึงนะพี่อยู่ตรงนี้แหละ
ข้างหลังมันจะรกนิดนึงนะครับ
ไม่เป็นไรพี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติถ้าไม่ลกเนี่ยเซอร์ไม่ได้ใช้จริงนี่โอ้โห เครื่องเสียงชุดนี้คือสี่หมื่น
ครับ
เมื่อกี้พี่โจบอกว่าเพิ่มกำลังสายฟงสายไฟแล้วเนี่ยไม่มีแบบไฟกระชงกระชากแต่มีสายพ่วงแบตรอไว้เลย
ครับ
อันนี้คือไม่กระชากแน่ๆนะพี่
ครับ
จริงปะเนี่ย
เอาไปช่วยคันอื่นครับ
อ๋อจริงเหรอเป็นเป็นจิตอาสาหรือว่าเป็น
เพื่อนรถชอบเสียบ่อย
รถเพื่อนไม่ใช่รถพี่ใช่ไหม
ครับ
รถพี่เคยเสียไหมถามจริง
บ่อยครับบ่อยครับ
อ๋อ สรุปเคยมีบ้าง
ครับ
เออเพราะว่าจริงๆแล้วธรรมชาตินะพี่โจแบบด้วยความที่แบบพอเราดัดแปลงอะไรก็แล้วแต่
ครับใช่บางทีเปิดเครื่องเสียงไว้เงี้ยแล้วไม่ได้สตาร์ทเครื่องไว้แบต
ใช่มันไม่มีอะไรเลี้ยงแบตมันก็หมด
แบตก็หมด ครับใช่ครับ
เนาะ เนาะเนาะเป็นเรื่องธรรมดานะคุณลูกค้าดังนั้นซึ่งปัจจุบันนี้นะพี่โจต้องบอกก่อนว่ารถใหม่ๆที่ผลิตออกมาเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเครื่องเสียงติดรถดีมากเข้าใจว่าสไตล์พี่โจนี่น่าจะแบบตึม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 แบบนี้ป่ะ
ครับใช่ครับ
เสียงมันต้องดังไงพี่
หนวกหูชาวบ้านนะครับ
หนวกหู
ครับ
ปกติพี่เปิดเพลงไหนที่หนวกหูชาวบ้าน
ได้ทุกแนวครับ
จริงเหรอ
ครับ
รัฐเห็นนะพี่คือขออภัยทุกท่านนะเพราะจะเห็นบางทีแบบบางท่านที่ติดเครื่องเสียงมาเนี่ยบางทีปิดกระจกเนี่ยมันไม่สุดเขาเรียกว่ามีน้ำใจเผื่อแผ่ชาวบ้าน
ครับ
พี่พี่โจก็เป็นแบบนั้นป่ะ
ไม่ครับผมฟังคนเดียว
อ๋อฟังคนเดียวอ๋อเพราะเคยเห็นนะแบบเปิดกระจกแล้วแบบตึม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 อันนั้นคืออารมณ์ไหนอะพี่
ครับ เขาชอบทำบุญไงเผื่อแผ่ชาวบ้าน
ถูกต้องเออแต่ว่าพี่เป็นคนไม่มีน้ำใจเลยไม่ทำบุญฟังคนเดียว
ครับผมฟังคนเดียวผมทำมาแพงไง
อ๋อเลยฟังคนเดียวดีกว่า
ครับ
อ๋อเออถูกอีกถูกอีกโอเคพี่งั้นไปกันต่อท้ายก็สวยเนาะอันนี้เหมือนกับพี่จอดจริงๆเลยอะ
ใช่ครับรถผมจอดไว้ประมาณสามเดือนแล้ว
แล้วไปขับคันไหนอะคะ
ขับรถกระบะ
อ๋อมีกระบะอีกคัน
ครับ แต่กระบะเป็นกระบะรุ่นเก่า
อ๋อ แล้วอันนี้เอาไว้แบบเวลาไปต่างจังหวัดหรือไปไหนแต่ช่วงสามเดือนนี้ไม่ได้ไปไหน
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
เพราะดูแต่ข่าว
ใช่
ดูข่าวอะไรพี่ช่วงเนี้ย
โอ้โหลบอย่างเดียวครับ
เออแล้วแบบพี่ดูแล้วเป็นไงบ้างอะไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากรู้ว่าเอ้ยเราเป็นยังไงหลังจากที่เสพข่าวไปแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เหมือนอยากไปลบเองครับ
นี่ก็ยิงจังเลย
โอ้โหพี่ถ้าให้ไปไปไหม
ไปครับเคยยิงอยู่ครับ
จริงอะเคยเป็นทหาร
ใช่ครับ
ทำไมช่วงนี้เรามีแต่ทหารมาซื้อรถก่อนหน้านั้นก็แบบคุณกันก็รับรถที่นี่อะค่ะวันนี้ก็แบบมาด้วยสีหน้าอิ่มบุญมากและตื่นตั้งแต่เช้าเนี่ยพอได้รับนะคะจากคุณกันจอมพลังเนาะว่าแบบให้นำส่งรถคันนี้ Isuzu V-Cross โฟร์ Wheel ก็รับรถไปที่สุรินทร์เนาะรับไปทั้งหมดเอ่อห้าคันบอกคุณกันให้ไหมพี่บอกคุณกันจอมพลังว่าพี่โจอยากจะเป็นแนวหน้า
ครับ ไม่น่าจะดีครับ
เอาไม่น่าจะดีนะโอเคค่ะแต่ภายนอกภายในยังเรียบร้อยนะพี่โจเนาะ
ครับ
พวงมาลัยบิ่นมากแต่ตัว H ก็ยังดูดีนะคะพี่โจแล้วตัวนี้คือเครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องเสียงครับผมถอดไว้มันเยอะเกิน
อ๋อ พอจะขายก็เลยถอดไว้
ไม่ครับผมถอดไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อแล้วเดี๋ยวตอนขายเอาออกไหม
เอาออกครับ
พี่โจมีสำเนารถมาให้รัฐดูไหมคะ
สำเนาผมถ่ายถ่ายรูปมาอย่างเดียวครับ
โอ้โห อันนี้ระบบดิจิตอลมากพี่โจอ๋อโอเคเป็นปี
นี่ครับ
สองพันสิบเอ็ดนะคะตอนนี้ก็ยังผ่อนอยู่นะคะก็ยังอยู่กับสถาบันการเงินพี่โจมาวันนี้เนี่ยนะถามนิดนึงทำไมไม่กลับไป
ครับ ครับ
dealer เก่าทำไมไม่กลับไปเต็นท์เก่าที่ซื้อมา
พอดีผมมองเห็นรถที่ถูกใจอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ แล้วเคยได้ยินช่องคุณนายรัตน์ดันทุกเคสไหม
เคยครับ
จริงอ่ะ
ครับเห็นมีเพื่อนๆแชร์มาครับ
อ๋อ แล้วรู้สึกยังไงบ้างพี่กับการดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ปรับปรุงอะไรไหม
ผมก็ดูมาเรื่อยๆเรื่อย
ตัดต่อไม่ค่อยดี
ๆผมดูอย่างเดียว <laughs>
ไม่วิจารณ์เลยเหรอคะเป็นคนดีนะพี่เป็นคนแบบอยู่กับตัวเองนะพี่น้องไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นพี่จะพูดอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
ไม่คุณนายนิสารแนกลับมาพี่โจพี่โจตอนนี้พี่โจมอง MU-X ไว้แหละถูกไหมคะ MU-X มีหลายรุ่นมากมีตั้งแต่ปี
ครับใช่ครับ
สองพันสิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เลยแต่เดี๋ยวเรามาดูเรื่องรถเก่ากันก่อนว่าพี่โจมีราคาที่ตั้งใจอยากจะขายเท่าไหร่คะ
ครับ ผมอยากได้ประมาณสักสองแสนนะครับ
สองแสนสองพี่โจเนี่ยทำราคามาบ้างแล้วหรือเปล่าทำราคาแปลว่าแบบมีการเช็ครุ่นนี้ปีนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ตัว อี แอล ตัวนี้ราคาตลาดอะไรอย่างเงี้ยทำทำการบ้านมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แล้วพี่ทำการบ้านจากพื้นฐานของราคาตรงไหนอะคะพี่
ก็ดูที่เขาขายขายกันตามตามหน้าเฟซอะครับ
อ่าอ่า
ราคามันอยู่อาจจะสูงกว่านี้แล้วก็ต่ำกว่านี้ก็มันมันอยู่ที่ปี
ถ้าเทียบกับปีสิบเอ็ดด้วยกันตอนนี้ไหมพี่
อยู่ประมาณสองแสนครับ
สองแสนไม่ได้ขับมาสามเดือนเครื่องเสียงจะเป็นยังไงยังไม่รู้เพราะไฟอาจจะไม่เลี้ยงแล้ว
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ตอนนี้ที่พี่ถอดถอดไปเนี่ยเครื่องเสียงยังใช้ได้ป่ะ
ใช้ได้ปกติครับ
หรอพี่ลองสตาร์ทแล้วฟังเสียงได้ไหมอยากฟังจังแต่ว่าเดี๋ยวก่อนถามก่อนเลยก็ได้ว่าพี่ขายแล้วเนี่ยพี่ถอดออกหมดไหม
อ๋อไม่ถอดครับ
ก็ให้แบบนี้
ครับ
ยกเว้นตัว power กับตัวแอมเมื่อกี้
ครับ ครับ
อ่ะงั้นงั้นรบกวนพี่โจช่วยสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนิดนึงได้ไหมแล้วก็เสียงเสียงของเครื่องเสียงนิดนึง
มันก็จะประมาณนี้
ที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว
เป็นไงคะแบบนี้สิ สี่หมื่น ถึงจะคุ้มที่เปิดเพลงเสียงดังและเหยียบได้ถึงสองร้อยยี่สิบเนี่ยคือฟังแต่เพลงไม่ได้ดูหน้าจอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าแบบเสียงเพลงมันแบบก็คือพี่โจ้เวลาฟังเนี่ยมันอยู่ในภวังค์ไหมมันมีความรู้สึกว่าเวลาเปิดขึ้นมาปุ๊บ
ครับ มัน ใช่มันเพลินแล้วมันมันก็เหยียบไปเรื่อย
เสียงแบบลำโพงลำโพงมันตุบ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 อันนี้คือความสุขของเราใช่ไหมพี่แล้วพี่ขายเสียดายไหมเนี่ย
ใช่ครับ เสียดายก็เสียดายครับแต่ลูกไปไหนมาไหนเนี่ยขนของมันลำบากครับ
อ่าก็เลยอยากจะเปลี่ยนเป็น พี พี วี แล้ว
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเรากลับมาที่ราคานะคะพี่โจ้เมื่อกี้กลับมาพี่โจ้บอกว่าอยากจะได้คันนี้ สองแสน
ครับใช่ครับ
ถ้าต่ำกว่า สองแสน พี่โจ้ขายไหม
มันต้องดูว่าต่ำขนาดไหนครับ
อ๋ออันนี้ต้องบอกพี่โจ้ก่อนว่ารุ่นนี้รัฐขายอยู่ประมาณ สองแสน ไม่เยอะมากแล้วปกติรัฐซื้อเข้ารุ่นนี้เนี่ยอยู่ประมาณแสนห้ารถพี่โจ้ก็คืออาจจะมีแบบฝาท้ายนะคะมีการซีลมาใหม่แต่ภาพโดยรวมนะคะก็คือรถไม่ได้มีชนชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำอะไรเลย
ครับ ครับ ครับ
นะคะมีแค่แบบฝากระโปรงซีลมาซึ่งฝากระโปรงเนี่ยไม่ได้เป็นโครงสร้างหลัก
ครับ
นะคะไม่ได้ยึดกับตัวถังรถก็เลยไม่ได้มีปัญหาเพราะรถปีระดับนี้นะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ทำแค่นี้ถือว่าน้อยตัวเนี้ยถ้าราคาเนี่ยอยู่ประมาณแสนห้าพี่โจ้ไหวไหม
ถ้าไหวก็น่าจะอยู่ที่ประมาณแสนปลาย
แสนปลายปลายปลายเท่าไหร่พี่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเอาไม่ใช่ <laughs> เท่าไหร่ดีครับพี่
ๆประมาณสักแสนเก้า
แสนเก้าพี่โจว่าคุณนายจะไปตั้งเท่าไหร่ดีอะถ้าพี่โจให้คุณนายแสนเก้าถ้าสิบห้าพี่โจมองว่าต่ำไปหรอปกติถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยรับตีกันอยู่ประมาณสิบสาม สิบสี่พี่โจเดี๋ยวเปิดกันให้เห็นเห็นดีกว่าแล้วให้ดูในตลาดมีแสนหกเก้าแสนเก้าแปดนะคะแล้วไมค์เขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณมีทั้งแสนสองแสนสี่สองแสนสอง
ครับ ครับ
นะคะพี่โจถ้าแบบเอาราคาดีสี่ทุ่มสแควร์ถ้าสักแบบสิบหกพี่โจจบได้ไหมเพราะว่าเรียนตรงๆพี่โจแล้วต้องมีเก็บรายละเอียดมีการทำ car detailing
งั้นขอสิบเจ็ดห้าแล้วกันครับ
แล้วพี่โจมองรถใหม่หรือยัง
มองแล้วครับ
พี่โจสิบเจ็ดห้านี้แบบรถไปขายยังไงเนาะสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแล้วได้ขายอยู่ตรงนั้นถ้าสิบเจ็ดห้าแล้วไปเก็บงานเก็บงานถ้าคนละครึ่งทางได้ไหมสิบเจ็ดจบไป
ถ้าเกิดไม่ได้สิบเจ็ดห้าผมก็น่าจะยังไม่ดูคันใหม่ครับ ก็น่าจะขับคันนี้ไปก่อน
แล้วไหนบอกว่าอยากจะให้ลูกเมียสบายมีที่เก็บของเยอะแล้วจะใช้คันนี้แล้วลูกเมียพี่จะนั่งยังไง
งั้นพี่ก็ต้องให้ผมสิบเจ็ดห้า
นั่นไง พี่โจ้ขอสิบเจ็ดได้ไหมอ่ะอีก ห้าพัน ให้รัฐเอาไปโอน
ขอสิบเจ็ดห้าเดี๋ยวดูคันใหม่เลย ดูวันนี้เลยครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แล้วต้องเรียนพี่โจ้ก่อนว่าพี่โจ้อาจจะไม่รู้เนาะว่าปกติก็ดูช่องคุณนายถูกไหม
ครับ
คุณนายซื้อรถเนี่ยโอนทุกคันพี่โจ้รู้ใช่ไหม
รู้ครับ
ดูจนจบหรือเปล่าหรือดูแล้วปัดทิ้งดูแล้วปัดทิ้ง
จบครับ
จริงป่ะ
จริงจริงครับ
ตอนนี้อี พี อะไรแล้วพี่
จำไม่ได้ครับจำไม่ได้ครับ
นั่นไงอ่าอย่ามาหลอกดาวนะพี่โจ้อย่างนี้ได้ไหมเอาอย่างนี้เดี๋ยวคันใหม่แล้วไปดูราคาให้เดี๋ยวลองให้พี่โจ้เนี่ยที่ สิบเจ็ดห้า ตะไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวดูคันใหม่ว่าพี่โจ้น่ะตัดสินใจเลือกคันไหนแล้วเดี๋ยวมาดูแล้วก็เดี๋ยวมาซับซิไดอะไรให้กันได้ดีไหมพี่โจ้พี่โจ้จะได้แบบได้คันใหม่ไปอวดลูก
ครับ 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 ครับ
อวดเมีย
ครับ
เมียคนเดียวนะพี่
ครับคนเดียวครับ
ทำไมสายตาไม่มองตาแล้วเลยอ่ะ แอบแซวนะพี่โจ้นะ
ครับครับ
งั้นเดี๋ยวเราพาพี่โจ้ไปดูเนาะ มิวเอ็กซ์ มีพี่โจ้เลือกเยอะเลยงั้นรบกวนพี่โจ้ค่อยๆดูได้เลยค่ะพี่
ครับ
หลังจากพี่โจ้เนาะดูทั้งสามคันที่เรียงหน้ากระดานตอนนี้เนี่ยพี่โจ้ชอบคันไหนที่สุด
ครับ ผมว่าผมชอบคันนี้ครับ
ชอบคันนี้เพราะ
มีแม็กมีอะไรมาเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ต้องไปเสียเงินแต่งแล้วเออชอบแบบหล่อไปเลย
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
หล่อเสร็จสับไปเลยรอบนี้จะแต่งอีกไหมเครื่องเสียง
ครับ ก็น่าจะไม่แล้วครับ
ไม่แล้วเนาะเพราะว่าเครื่องเสียงมันเขาเรียกว่ามันเปลี่ยนทุกปีทุกปีเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
เนาะตัวนี้ก็ได้กุญแจอีโมด้วยแล้วไมล์น้อยมากนะคะไมล์แค่สี่หมื่น
ครับ
นะคะไมล์แต่ละคันแบบไมล์แบบสี่หมื่นห้าหมื่นเยอะเลย
แล้วราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคาน้องนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่โจ้ตัวนี้นะออกห้างป้ายแดงมานะคะ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน พี่โจ้ราคาหายไปครึ่งหนึ่ง
ลดผมอีกได้ไหม
พี่โจ้เมื่อกี้คันแรกของเรายังไม่จบที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เลยคันนี้พี่โจ้ต่ออีกแล้วใช่ไหมพี่โจ้คิดว่าจบได้ที่ราคาเท่าไหร่
ครับ สักเจ็ดแสนครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่โจ้
ครับ
เดี๋ยวก่อนพี่โจ้พี่โจ้คิดว่ามาดามกำไรเยอะไหม
ผมชอบเลขกลม
ถ้าพี่โจ้ชอบเลขกลมๆแล้วเป็นเลขแบบมงคลของพวกเราสองคนนะพี่เอาไปเลยแปดแสน
ๆครับ เลขแปดไม่สวยครับ
เอาเลขแปดไม่สวยเหรอเลขอะไรสวยสำหรับพี่
เจ็ดครับ
จริงเหรอ
ครับ
อย่างนี้ไหมพี่โจ้ถ้าพี่โจ้ไหนๆก็ชอบเลขเจ็ดละเอาไปเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันจบไปพี่โจ้แล้วคันนั้นรับให้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันพี่โจ้จ๋า
เจ็ดแสนสอง
พี่โจ้เอาจริงนะทุกวันนี้มาดามบอกเลยว่าลงทุนคันหนึ่งเนี่ยมาดามมีกำไรอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะหักค่าฟิกคอร์ต่างๆเนี่ยเนาะเหลือไม่ได้เยอะมากพี่โจ้อย่างนี้แล้วกันพี่โจ้
ครับ
MU-X รัฐเนี่ยเนาะรัฐมีเยอะรัฐถือว่าแบ่งกันใช้
ครับ
ถ้าเกิดว่าพี่โจอยากได้เจ็ดสิบสองรัฐขอคำเดียวนะพี่
ครับ
แบบให้จบไปเลย
ครับ
เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน พี่โจถือว่าแบ่งกันใช้เพราะว่ารัฐถือว่าแบบรัฐมี MU-X เยอะ
ถ้าเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันนี่มีของแถมอะไรบ้างครับ
แถมคันนี้ไงคะอ่ะไหนๆพี่โจขอแล้วเนาะเดี๋ยวคันนี้รัฐโอนให้ฟรีพี่ให้รัฐเถอะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน พี่ได้รถที่แบบไม่น้อยมากไม่แค่สี่หมื่น
โอเคครับ เอาคันนี้
งั้นพี่โจขออนุญาตสรุปแบบนี้เนาะ
ครับ
สำหรับ Honda นะคะ Civic หนึ่งจุดแปด อี
ครับ
นะคะตัวนี้เราจบกันที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
นะคะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด
ครับ
นะคะมาแลกกับ MU-X
ครับ
ปีสองพันสิบแปด ในราคา
ครับ
เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน
ครับ
เนาะรัฐโอนให้ทั้งสองคัน
ครับ
นะคะดีไหมพี่โจ
ดีครับ
จบแบบนี้
ครับดีครับ
นะคะงั้นฝากพี่โจไหนๆก็มาแล้วนะซึ่งแบบเต็นท์เรานะรัฐมั่นใจว่าไม่ได้เล็กเลยบนถนนอ่อนนุชแต่พี่โจไม่เคยเห็นพี่โจจำฝังใจแล้วนะ
ครับ
ที่นี่คือ
carsx ครับ
โอเคค่ะงั้นวันนี้เราจบกันแบบนี้นะพี่โจและฝากพี่ๆนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณนายด้วยนะคะ
ครับ
พี่โจอย่าลืมไปกดด้วยนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่โจค่ะ
ครับ